เดี๋ยววันนี้เราเล่นขว้างลูกบอลกันแต่พ่อขว้างไปที่แมวเหมียวแมวเบลไปรับนะ ขว้างไปแล้ว ฟู มา ทีนี้แมวเบลมาขว้างให้ลงกระป๋องตัวนี้ มาเร็วขว้างลงกระป๋องเลย ลงไหม ขว้างให้ลงกระป๋องโอ้โหเก่งมากเลยพ่อโยนไปที่แมวเหมียว นู่นไปแล้วไปอยู่ตรงนู้นแล้ว โอ้โห มาขว้างให้ลงกระป๋อง ขว้างลงกระป๋องเลย เฮ้ยโอ้โห ขว้างไว้ที่นู่นแมวเหมียวไหม นู่นอยู่ที่แมวเหมียวแล้วอ๋อปิดฝากระป๋องด้วยเหรอ โอ้ โอ้โห เอากระป๋องไปเลย <laughs> เอาใหม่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  มาขว้างบอลมาขว้างบอลมาแล้ว โอ้โหทำอะไรลูก <laughs> อะไรนะอะไรนะ ลูกบอลอยู่ในกระป๋องเหรอเปิดดูสิ ไหน ไม่อยู่แล้วลูกบอลอยู่นี่แล้ว มาเดี๋ยวพ่อจะโยนไปนู่น
ลองฝึกลูกบอล
เดี๋ยวพ่อโยนไปที่แมวเหมียวนะ ไป เอามา เอากระป๋องฝากไว้ที่พ่อเดี๋ยวมาโยนลงกระป๋อง มา เอาลูกบอลมาโยนลงกระป๋องเร็ว โอ้โห มา โยนลงกระป๋อง เอาโยนลงกระป๋อง ไม่ลงเอาใหม่นะเอาใหม่นะส่งมาที่แมวเหมียวใหม่ ปุ้ม มา โยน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  โอ้ยขี้โกงวางงี้ได้ไง <laughs> บอลอยู่นี่ปิดฝาแล้วเหรอ โยนไปนู่นแล้ว เอาใหม่ <laughs> สนุกสนานกันจริงๆเลย เอาวางเลยอุ้ยไม่ลงไปนู่นใหม่ไปนู่นใหม่ นู่นโอ้โห ได้วิ่งออกกำลังกายขี้แตกแน่นอนเอาวาง เอ้ยปิดฝาด้วยโอ้โห ครบสูตร นี่เย่ด้วยเย่ เย่เย่ <laughs> โอ้โห มาให้พ่อคว้างไปที่มาเหมียวใหม่ มาแล้วหนูทำใหม่ นี่ ลูกบอลขว้างบอล พร้อมแล้วนะ ไปแล้ว มา เอาบอลมาขว้างใส่กระป๋อง นี่เลยขว้างใส่กระป๋อง อุ้ยไม่ลงเอาใหม่เอาใหม่ ไปแล้ว เอามา รอบนี้ อุ้ยเปิด <laughs> คว้าเอาก่อน พอคว้างไปใหม่อีกรอบหนึ่ง <laughs> มาขว้างลูกบอลลงกระป๋องเร็ว <laughs> ขว้างบอลลงกระป๋องก่อนเร็วครับปิดฝา มาขว้างบอลลงกระป๋อง ขว้างบอลลงกระป๋องอ้าวปิดฝาโอ้โห เรียบร้อย อ้าวเย่เย่ด้วย <laughs> ไปเล่นน้ำมาเปียกเลยถอดกางเกงตอนนี้ มาเพื่อเดียว เมเบล bye bye ด้วย bye bye ตอนนี้เราลาเท่านี้เนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันใหม่ โอกาสหน้านะครับเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามให้ช่องของเมเบลด้วยนะครับ bye bye ค่ะ bye bye เยี่ยม เยี่ยมโอ้ม่วน <laughs>